ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้เราจะมาอัดคลิป วิดีโอวิธีการผ่านด่าน ดูกุป๋อด่านที่1กันนะฮะ ของ ผู้ซื่อสัตย์นะข้าคือผู้ซื่อสัตย์นะอันที่2นะ ด่านแรกเลยก่อนเราจะเข้าไปเล่นมันจะมี2โหมดก็คือ โหมดพื้นฐานนะฮะแล้วก็โหมดซื่อสัตย์ แล้วเราก็ต้องเข้าไปในที่สร้างคัมภีร์ยานะเราหาดอกไม้จากเพชรหรือจากกิจกรรมก็ได้ เราก็จะได้มาอัพนะฮะอัพอันเดียวมั้งแล้วก็เราก็กด อันนี้คือรีนะรีจะเป็นอันอื่นก็ได้แล้วก็กดติดตั้งเลยครับผม เดี๋ยวลองรีนะรีแล้วก็กดสมมติเอาวันนี้ใช่ไหมแล้วก็กด อัพมันไปวงยา ศึกษาแล้วก็ติดตั้งนะฮะ อันนี้จะบวก เลเวล2จะบวกพิษ จะบวกทำให้นัก วิญญาจารย์ damage สูงขึ้น 150% แล้วก็ติด stun นะฮะ ติด stun ด้วย จุดประสงค์เราคือต้องการให้มันตายในรอบเดียวใช่ไหมล่ะ เราอาจจะเอาเย่หัวใส่เข้าไป
不要老在我面前。
ที่ที่ผมใช้จะมีประมาณนี้นะ เราจะมีเย่หัวใส่เข้าไปด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยว สมมติใส่วง2เข้าไปนะฮะอันนี้ จะล้าง stun ได้นะแต่พอดีผมจะเอาให้มันตายในรอบเดียว ทุกตัวเน้นเป็น buff หมดเลยนะเช่นอันนี้เป็น อันที่2ใช่ไหมมันจะให้พร ตัวที่มี damage สูงที่สุดในทีมนะฮะ มังกรอาร์ก็เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไร จะใส่อันไหนก็ได้เน้นวงแรกกับวง2แล้วก็ที่วงเขียววงอะไรใช่ไหมแต่ว่ามังกรอาร์ผมยังไม่24ดาวนะ รู้สึกจะ22มา22ดาวเนี่ยแหละ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็เพิ่ม damage 10% เอง อยากให้มันเพิ่ม key เนี่ยจะต้องเป็นสีแดงเนาะ อันนี้ก็เพิ่มเกจแล้วก็ damage นิดหน่อย อันนี้ก็เหมือนกันวงนี้นี่ เน้นเพิ่ม damage เริ่ม turn อันนี้เหมือนกันที่หัววงนี้ จะเพิ่มสรรเสริญเพิ่ม damage 47% นะเดี๋ยวลองไปดูกันนะฮะส่วนตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใช้อันที่2นะพอดีอันเนี้ยด่านแรกจะไม่ได้ใช้ตัวนี้นะแต่ผมขี้เกียจเปลี่ยน เป็นตัวอื่นละ ลองไปลองกันเลย ลองไปลองกันเลย ลองด่านแรกกันก่อนนะฮะ7 วิจะดูที่จะผ่านเลยไหม ด่านแรกรู้สึกว่าผมจะอันเนี้ยรู้สึกว่าจะลุยได้เลยนะแบบ ตัวเดียวได้เลย เนี่ยฮะ
真言，必胜。
ไอ้ยาเห็นไหม
借神龙的狂吸。
อันนี้มันตายเลยฮะไออันนี้มันไม่ยอมตายเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อลืมอะไรไปหรือเปล่า เดี๋ยวนะปรับก่อน ปรับให้มันยิงเลยอะฮะเพราะว่าใช้เมาส์มันจะไม่เหมือนนิ้วนิ้วมันกดติ๊กติ๊กบนล่างได้ใช่ป่ะลืมไป อ๋อ อันนี้อะไรอ๋อ อันนี้ใช่ป่ะอ่ะเปิดไว้เลย ทำไมมันไม่ตายวะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
别挡在我面前！信徒们的祈祷。
เดี๋ยวลองอีกทีนึงนะฮะ มันอาจจะต้องหลายๆทีหน่อยบางทีมันโอกาสมันไม่ติดวงที่5วงที่6นะ ใส่เข้าไปเลยนะ
七宝真言，必胜！
ตายไม่ตายไม่ตายอีกแล้ว เอาใหม่นะฮะ หรือว่าเราใส่วงไหนผิดไป
流转吧，七宝光华。
อ้าวไม่ตายอีกแล้ว เดี๋ยวนะวงไหนใส่ผิดหรือเปล่า เมื่อเช้ายังตายอยู่เลย
我就让你看看。
หรือเอาอันนี้ออกดี เอาอันนี้ออก เปลี่ยนเป็นอันนี้แทนละกันเดี๋ยว ลองทดสอบก่อน มันไม่มีประโยชน์ เท่าไหร่ แต่ก็มีประโยชน์ วงเขียว ลองทดสอบนะครับผมจำได้เมื่อเช้ายังตายอยู่เลยนะ เราเปลี่ยนทีมไปมาจนลืมแล้วว่าต้องใช้ทีมอะไรนะฮะ
流转吧，七宝光华。
迎接神龙的狂击！
น่านตายแล้วโอเค อีวงเขียวเราไว้ตี3ทีดีจะดีกว่า ก็จะประมาณนี้ด่านแรกโอ้เหลือ6วินาที เมื่อกี้7ปะ ต่อไปด่านที่2นะฮะ ด่านที่2เราจะใช้ วิธีนี้ละกันเดี๋ยวนะถ้าไม่ตายก็จะใช้หัวอู่ช่วยนะฮะนี่เลย
七宝真言，
สังเกตไหมว่าเราจะมีพรเทพอุ้ยกดผิด นานกดผิดแล้วมันไปพ่นเลย <laughs> skill หมู่พ่นไปนู่นต้องเอา skill 3นะฮะ ไป
七宝
อย่าไปกดโดน skill 2เลยขาดนะเนี่ยข้อเสียของอันนี้แหละ แล้วก็เอานี้เร่งมาให้มังกรอา ยิงไป ตายนะฮะ รู้สึกว่าเวลาเราจะเยอะกว่าใช้มือถือนะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ด่านที่2มาดูกันถ้ามันไม่ตายจะใช้อีกสูตรหนึ่งนะฮะเดี๋ยวต้องเอาหัวอู่มาช่วย
七宝真言，必胜。
แล้วก็อันนี้มา
雨燕
ใช้เมาส์มันจะช้ากว่ามือถืออีกนะเนี่ยตายไหมตายครับ
正在翱翔。
โอ้ยกี่วิเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยไปค่อยเอาลดมาวินึงเดี๋ยวผมค่อยไปใช้อีกอันนึงนะฮะ ค่อยไปใช้ ค่อยไปใช้มือถือเล่นเอา อันนี้มันเหมือนจะเร็วนะแต่ว่ามัน
流转吧，七宝光华。
กดยากนะฮะ เราจะมี buff จากเย่หัว buff จาก
七宝真言，必胜。
หมอไซซี โดนไหมไอ้เหี้ยไปโดนเย่หัว เนี่ยข้อเสียของเมาส์ก็คืออย่างนี้แหละ ไม่ค่อยโอเคตลอด <laughs> มันเล็งยากนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยไปไต่เวลาของผมเองแล้วกัน เดี๋ยวอันนี้จะเป็นแบบ แสดงให้ดูก่อนไป
七宝聚力，
แล้วก็อันนี้ไป
春燕北归。
ตายไหมรอบนี้ ไม่ตายเห็นไหมถ้าไม่ตายเราต้องใช้อีกวิธีหนึ่งนะฮะก็คือ ใช้หัวอู่นะเราต้องไปเปลี่ยนวงแหวนก่อน เปลี่ยนวงแหวนหัวอู่เลยเป็นอันนี้นะครับผม skill 2สาย2สมมติอันนี้ไม่ผ่านใช่ไหม ด่านสุดท้ายจะใช้เป็นโพไซซีอีกสายหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อน อันนี้ buff
赤焰刹
โดนปะวะ แล้วก็ไป buff ไปนู่น
七宝真言，必胜。
ไม่ใช่ buff เร่งนี่ แล้วก็มาเร่งตัวนี้อีกทีนึง นั่นมันซ้ำเดี๋ยวผมคามตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราต้องรีหลายๆรอบแต่บางทีปู่พิษมัน
正在翱翔。
烟飞龙怒。
ทำงานของมันนะครับผมหน้าก็ตายแล้วนะฮะ ผมสายเติมนิดๆเติมกลางๆนะฮะไม่ได้เติมเยอะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเคล็ดลับนะที่ผมพยายามทดสอบมานะเล่นทีมอื่นแม่งวนไป10 นาทีเลยเมื่อเช้า
化为灰烬吧！
แล้วก็มือถือมันดีกว่าละ
流转吧，
ถ้าเล่นกิจกรรมเร็วๆอย่างเงี้ยนะ
七宝光华。
ตอนแรกนึกว่าจะ ไวกว่าแต่ว่าจอมันใหญ่ พอจอใหญ่ปุ๊บมันเล็งยากนะฮะ จะประมาณนี้ทุก step เลยนะตายไหมเห็นว่ามันไม่ตายนะฮะเห็นเลือดไหมมันจะเหลือนิดนึง ลองอีกทีนึงถ้าไม่ตายเดี๋ยวโชว์อีก step หนึ่งให้ดูนะฮะแต่ว่าต้องเปลี่ยนวงแหวนปอไซซีนะ เนี่ยเล่นให้ตายยังไงก็ไม่ตายนะฮะ
之暴力吧！
เพราะว่า
七宝。
มันยังไม่24ดาว ไอ้กระดูกเผาระเบิดยังไม่24ดาว
起风！
迎击神龙的狂击！
ตายไหมรอบนี้ ไม่ตายนะฮะโอ้โหเหลือเยอะถ้าอย่างนี้ออกเลยนะฮะโอไซซีรอบแรก สายแรกเอ้ยสายวงนั้นใช้ไม่ได้ผลใช่ไหมเราต้องเปลี่ยนอีกวงหนึ่ง เราไปเปลี่ยนเป็นวงนี้นะฮะโพเซซีเรา
信徒们的
เป็น111ล้วนเลย มีวงแค่นี้หรอ มีอะไรให้ไม่ใช้ก็
准备好。
วงหนึ่งแรงๆมีไหม วงหนึ่งแรงๆวงหนึ่งแรงๆเอาวันนี้มาใช้ก่อนเลยดีไหมเนี่ย วงหนึ่งแรงๆนะครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยววงไปอยู่ไหนหมด บัฟอันนี้ต้องใช้เหมือนกันไม่เป็นไร
信徒们。
คงไม่ได้แตกต่างมาก แต่ไอวงสี่ ไม่เป็นไรไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าต้องใช้วงหนึ่งแรงๆหน่อยนะ ไอ้วงสองสายหนึ่งแรงๆพูดผิด แล้วก็เราก็ไปลุยกันเลย ถ้าไม่ผ่านเราก็ใช้วิธีนี้กันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปชม อย่างนี้เล็งนี้ก่อน
赤焰缠绕，
จากนั้นตอนนี้ไปเล็งโอซีซี
祈祷真言，必胜。
skill ulti นะครับผม
四方乐土，
ต่อไปก็เล็งที่ปูพิษ
有我守。
春燕北归，
มังนะจำเดี๋ยวนึกคนนึกก่อนนะน่าใช่นะแล้วก็เร่ง turn เลยนะครับผมหลง
流转吧，七宝风华。
โปรเซสซีตีปกตินะให้มันติดทุกตัว แล้วก็เล่นๆก็ได้เตะดีกว่าโทษเตะตัวบอสดีกว่า จะได้ลด 40% นะ อะไรก็ตีมันเลยครับผม
没有逃跑的资格。
นี่มันจะ buff ไอ้ skill 4มันคูณทุกตัวมันแรง จากนั้นก็ไปดูตัวสุดท้ายนะฮะ ประมาณนี้เนาะ อ๋อเดี๋ยวนะขอใช้สมาธิแป๊บนึงนะฮะ
化为
ยังไงต่อวะอันนี้น่าจะอันนี้นะ
流转吧，
แล้วก็ ulti
七宝风华。
อันนี้ที่ผมพยายามคำนวณมาเมื่อเช้านะ
聆听海燕的声音。
ไปนี่
喜宴
วน turn ปวดหัวนะฮะ
正在翱翔。
อย่าปูคิดอย่าซ้ำแล้วก็
七宝之玉。
โพเทซีตีปกติดีกว่า อย่าไปใช้ใบนะใบมันมีโอกาสไม่ติดอันที่เตะดีกว่าเตะตัวบอสมัน เตะเหรอเตะตัวหนึ่งล้าน ไอ้ที่เตะซ้ำเฉยเลยมันจะเสียเวลา 2-3 วิตรงนั้นแหละเตะซ้ำแต่เตะซ้ำสำหรับบางคนมันก็ดีนะ
迎接神龙的狂击！
มันจะบางตัวมันจะมี 2-3 ตัวโหดไง นะก็จะประมาณนี้เนาะเวลาลดลง ไปอีกวิหนึ่ง <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เป็นไงชอบกันไหมครับ ทีเนี้ยผมจะพาไปดูว่าคนที่เก่งกับผมจะมีใครบ้างนะอันนี้วานอน7ใช่ไหม ผมอยู่ไททันนี่อยู่เกาะหนักหนึ่งนะก็คือจะอันนี้จะเป็น7 8 9 10ใช่ไหม7 8 9 10แล้วก็มาเซิร์ฟผมนะฮะ <laughs> ผมจะอยู่อันดับสุดท้ายเลย ที่รวมเซิร์ฟนะ นี่อาจารย์โอมอันนี้เทพนะฮะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะแซงผมไป อันนี้ <coughs> เฮ้ยขออภัยครับไม่สบาย อันนี้ก็จะ เขาจะใช้แค่ turn เดียวเหมือนอันนี้แหละ 6 6 5 30 6 36ใช่ไหม36วิ เพราะเขาใช้มือถือไงจิ้มจิ้มมันจะไว ก็คือแค่ turn แรกระเบิดเลยฮะของเขาแรงจัดนั่นแหละ ของเราต้องใช้วิธียิกยักหน่อยก็คือวิธีวน turn แบบตะกี้นะครับผม ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ กิจกรรมเย่หัวเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวผมจะอัดให้ดูพรุ่งนี้นะทีมก็คล้ายๆอย่างนี้แหละแต่เป็นทีมที่แบบมี buff พรเลยอ่ะก็คือจะเป็นสายสองเหมือนตอนตีแรกๆนะ
信徒们。
เป็นเนี่ย สายนี้แทนมันจะ buff เยอะเนี่ย buff แรงมาก เนี่ยสองชั้นก็ 80% นะครับได้มาอีก 80% บ๊ายบาย นี่นะ น่ารักมากเลย